สกลนคร ดินแดนที่เต็มไปด้วยมรดกและวัฒนธรรม อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ และผู้ประกอบการที่มีความสามารถมากมาย วันนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจและทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ข้าวฮางอย่างใกล้ชิดครับ ไปชมกันครับ
ครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนภายใต้ชื่อแบรนด์ข้าวหอมดอกฮัง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเรียกว่าตัวแทนกลุ่มอยู่ไหนครับที่ข้าวหอมดอกฮังเราเนี่ย
อยู่บ้านโคกสะอาด
ครับ
ค่ะตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมานค่ะและ
จังหวัดสกลนครเรา
ใช่ค่ะ
ทำมานานเท่าไหร่ครับ
แล้วก็พื้น ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ที่นั่นเราทำอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับข้าวครับ
งานครั้งแรกคือการ
อืม
รักษาพันธุ์ข้าวที่เป็นข้าวพื้นเมืองข้าวข้าวพื้นถิ่นของสกลนคร
อืม ครับ
เราพบว่าข้าวที่มันเกิดความเครียดจากความแห้งแล้งเนี่ยมันจะทำให้มีความหอม
ฮะ อืม
มากกว่าข้าวที่ลุ่มน้ำ
ครับ
ในพันธุ์เดียวกันนะคะ
อืม ตัวไหนครับที่เป็นสินค้าที่เรียกว่าข้าวที่เราขายดีที่สุด
มีมะลิแดงค่ะ
ทำไม
แล้วก็
ขายดีครับ
ทำไมขายดีคือคำตอบจากห้องทดลองจากมอขอนแก่นค่ะว่าดัชนีน้ำตาลต่ำสุดเหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานหรือผู้ที่ควบคุมน้ำตาล
อืม เอา ครับ แล้วอันอื่นล่ะครับที่อยู่บนโต๊ะนี้
อันนี้เป็นข้าวฮางค่ะข้าวฮางสามสี
อืม ข้าวฮางสามสี
มีนักวิชาการเขาสนใจเรื่องข้าวฮางเพราะว่าข้าวฮางมันมีคุณค่าทางอาหารที่เด่นไปจากข้าวกล้องก็คือมีกาบาสูงกว่าค่ะก็เลยมาชวนให้กลุ่มทำข้าวฮางไปด้วยค่ะก็จะมีข้าวฮางหอมมะลินะคะแล้วก็
ครับ ครับ อืม มีข้าวฮางหอมมะลิ
ข้าวฮางหอมนิลที่เป็นสีดำนะคะ
หางหอมนิลก็ผสมกันได้
แล้วก็มะลิแดงค่ะก็คะเป็นสามสีให้ค่ะ
ครับ ก็นี่ก็คือเป็น part ของข้าวเจ้า ติดต่อสั่งซื้อยังไงได้บ้างครับ
มีเพจบ้านข้าวฉันชนก
ครับ
พิมพ์เป็นภาษาไทยลงไปเลยค่ะแล้วก็เพจข้าวหอมดอกฮังภาษาไทยภาษาอังกฤษมีหมดนะคะเบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากๆครับที่ได้
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มาร่วมนำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดสกลนครของเราครับครับอีกหนึ่งแบรนด์สินค้าที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครอยากให้ทุกท่านเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์สินค้าชุมชนที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับนั่นก็คือข้าวอินทรีย์ภายใต้แบรนด์อะไรครับ
ข้าวป๋าเวตค่ะ
ข้าวของเราปลูกที่ไหนยังไงขั้นตรงขั้นตอนทำไมได้คำว่าอินทรีย์และออร์แกนิกมาครับ
ค่ะ ข้าวของเราปลูกที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ กลุ่มของเราก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ คน
อืม
ทุกคนก็จะปลูกในระบบของเกษตรอินทรีย์ กระบวนการผลิตของเราก็ในระบบอินทรีย์ทั้งหมดไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืม ครับ
เมล็ดพันธุ์เราก็เก็บเองนะคะ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอกเนาะ แล้วก็ปลูกปลูกพืชปรับปรุงดินจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ
โดยมีมาตรฐานรับรองเป็น Organic Thailand นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเอาไปรับประทานแต่ละอย่างพิเศษยังไงบ้างครับ
จะมีความอย่างสมมติข้าวหอมมะลิเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ
ครับ
กลิ่นหอม เพราะว่าถ้ากระบวนการปลูกของอินทรีย์จริงๆแล้วจะทำให้ข้าวที่มีจะได้ข้าวที่มีกลิ่นหอม
ครับ
นุ่มปกติทั่วไปแล้วกลิ่นกลิ่นหอมมัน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 เริ่มจะหมดไปละมันไม่ค่อยมีกลิ่นหอม
ฮะ
เพราะว่าอ่ามันไปเจอพวกอ่าสารเคมีพวกปุ๋ยเคมีพวกอะไรเนี่ยมันจะไปตึงตึงตึงความหอมของเม็ดข้าวไว้
แต่ถ้าเป็นแบรนด์ของ
รสชาติจะไม่ได้ ป่าเวท
ข้าวป่าเวทความหอมเราการันตี
ค่ะการันตีเรื่องความหอม ใช่ค่ะ
เอานอกเหนือจากนั้นล่ะครับ
นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นข้าวกล้องเนาะค่ะตอนนี้ของสามสีสามสีอ่ะตอนนี้เราเหลือแค่สองสีนะคะ
ครับ ทำไมฮะ
ตัวที่หมดก็คือข้าวมะลิดำในในสต็อกของเราก็คือเหลือแต่ตัวมะลิขาวกับมะลิแดงที่เรายังทำจัดส่งอยู่จะเป็นข้าวข้าวฮางกับข้าวไอ้นี่
ทำไม ทำมาเป็นผสมกันแบบนี้ครับ
อ่าเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รับความหลากหลายและข้าวแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความพิเศษของเขาอยู่ ข้าวดำนี้ก็จะมีพวกอ่าสารเขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระมะลิแดงนี่จะเป็นอ่าข้าวที่มีน้ำตาลต่ำที่สุดดัชนีน้ำตาลต่ำที่สุดนะคะ
ฮะ อืม
ข้าวขาวข้าวมะลินี่ก็จะเป็นเรื่องของอ่าพวกไฟเบอร์พวก
อืม
อะไรวิตามินพวกแร่ธาตุนะคะ
ก็คือรวม
รวมให้
คุณประโยชน์ของแต่ละอย่างไว้ใน
ใช่
ข้าวเดียวกัน ตัวนี้เราจำหน่ายยังไงแบบไหน
เพื่อ
ถ้าอยากท่านผู้ชมอยากติดต่อ อยากซื้อข้าวดีๆแบบนี้ต้องติดต่อผ่านทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า สาม ศูนย์ สาม สอง เจ็ด นะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นเพจข้าวป่าเวท
ครับ นี่คือผลิตภัณฑ์จากชุมชนของอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครในภายใต้ชื่อแบรนด์ข้าวป่าเวท ข้าวออร์แกนิก ข้าวอินทรีย์ของดีจังหวัดสกลนครครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร มุ่งมั่นที่จะสร้างการรับรู้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ของสกลนคร ในการสนับสนุนผู้ประกอบการมานำเสนอสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของสกลนคร สู่สายตาชาวโลกครับ